เปิดอายุที่แท้จริงของน้องแอลลี่ อชิรญา ลูกสาวของอ่ำ อัมรินทร์ อายุแค่นี้แต่เก่งมากๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวน้อยมากความสามารถ อย่างแอลลี่ อชิรญา ลูกสาวสุดน่ารักของพ่ออ่ำ อัมรินทร์นิติพล และแม่จอยอัจฉริยา ที่นับวันยิ่งโตขึ้น และฉายแววความสวยออกมาให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆจนได้เข้าวงการบันเทิงอย่างเต็มตัว วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักเธอให้มากขึ้น สำหรับแอลลี่ หรืออชิรญานิติพล เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปัจจุบันเธออายุ สิบเก้า ปี จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจาก ไอ ซี เอส หรือ International Community School ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาธุรกิจการดนตรีมืออาชีพ หลักสูตรออนไลน์จากวิทยาลัยดนตรี Tusty and Berkeley ทั้งนี้ แอลลี่ เริ่มเข้าสู่วงการด้วยผลงานโฆษณา และเป็นที่รู้จักโด่งดังในภาพยนตร์เรื่อง น้องพี่ที่รัก ด้วยความที่ใบหน้าของเธอนั้นคล้ายกับนางเอกของเรื่อง ญาญ่าอุรัสยา เธอจึงได้รับบทบาทในช่วงเด็กของเขา และเรียกได้ว่าเป็นกระแสฮือฮามาอย่างต่อเนื่องและด้วยความสามารถและความน่ารักสดใสของแอลลี่ ที่ถูกตาต้องใจค่าย โฟร์วันวัน Music เธอจึงได้รับเลือกให้เป็นศิลปินในสังกัด และออกเดินทางไปเก็บตัว และฝึกซ้อมเป็นเวลากว่า หนึ่ง ปีที่ประเทศเกาหลี หลังจากนั้นเธอก็ได้กลับมาปล่อยซิงเกิลที่ประเทศไทย ซึ่งก็ได้รับกระแสตอบรับอย่างดีจากแฟนคลับดีมาก ได้ใจแฟนๆไปอย่างล้นหลามเลยทีเดียว